เวลาฉีดเนี่ย เฮาฉีดตอนเช้าก็ได้ครับ ตอนแลงก็ได้ แล้วแต่พี่น้องถนัด แต่ว่าตอนกลางวันอย่าฉีดครับ เพราะมันร้อนครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมพริกครับ แต่ว่าพริกในวันนี้คือมันใบเหลืองครับ นี่ครับ ใบมันเหลือง ใบกูด ใบหยิก ใบเหลืองครับ ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดมันถึงจะจั่งใบเหลือง ผมก็เลยจะมาเบิ่งมาชม พาพี่น้องมาชมว่า หาวิธีแก้พริกใบเหลือง ใบหงิกใบเหลือง โดยวิธีง่ายๆ แบบประหยัด แบบบ่ได้เสียเงินครับ คือต้นนี้มันใบเหลือง ต้นนี้คือมันสมบูรณ์อยู่ครับ ใบบ่เหลือง แต่ว่าอยู่นำกันแบบ ต้นนี้ใบหงิกใบเหลืองคือกันครับ สาเหตุที่มันใบหงิกคือมันเป็นเพลี้ยครับ แต่ว่าเพลี้ยที่อยู่ในใบมันนี่ เฮาจะเหลียวบ่เห็นครับ นอกจากจะส่องกล้องหาครับ เพิ่นถึงจะเห็น คือเพลี้ยมันจะทำลายพวกใบ แล้วก็ดอก ทำให้มันหมากบ่ดกครับ ต้นก็บ่งามครับ ถ้าต้นไหนมันบ่เป็นเพลี้ย ต้นที่มันใบบ่หยิก มันจะงามกว่ากันครับ คือต้นนี้มันใบหยิกใบเหลืองครับ มันก็บ่งามครับ หมากก็บ่ค่อยดก และผมจะพาพี่น้องมาหาวิธีแก้ว่าให้มันต้นใบบ่หยิกบ่เหลือง ให้มันสมบูรณ์แบบต้นจั่งซี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำไปนำกันครับ ว่าจะทำกันแบบใด แบบบ่ได้เสียเงินแม้แต่สลึงเดียวครับ ครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลย ทำน้ำไปฉีดต้นพริกที่มันใบเหลืองครับ ใบหยิกใบเหลือง เฮาจะทำกันจั่งใดครับ นี่ครับคือขี้เถ้าถ่านครับ ที่มาจากการหุงหาอาหารของบ้านเฮา ถ้าขี้เถ้าถ่านมีทุกบ้านแหละครับ น้อยบ้านดอกที่บ่มีขี้เถ้าถ่าน เฮาบ่ได้เสียเงินแม้แต่สลึงเดียวครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ครับ คือน้ำใส่ครับ คือก่อนเฮาจะนำเอาขี้เถ้าถ่าน นำขี้เถ้าถ่านไปฉีดพ่น เฮาต้องแช่ขี้เถ้าถ่านไว้ก่อนครับ คืนหนึ่งโลดครับ มันจะง่าย มันจะได้นำขี้เถ้าถ่านแบบใสไปฉีดพ่นบักพริกที่ใบหงิกใบเหลืองครับ แก้ปัญหาแบบง่ายๆ แบบบ่ได้เปลืองเงินครับ แล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อคนครับ เฮาจะได้เป็นทั้งปุ๋ย เป็นทั้งยาไล่เพลี้ยไล่แมลงครับ ไปในโตเทื่อเดียวกันเลยครับ แบบบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ ครับ คือแช่ไว้ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งต่อครับ นี่ครับ สำหรับขี้เถ้าถ่านที่ผมแช่ไว้แล้วคืนหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการฉีดพริกครับ ก่อนอื่นเราต้องตักก้อนถ่านออกก่อนครับ ก้อนถ่านนี่เราเอาใส่โคนต้นของพริกได้ครับ จะมีประโยชน์ เป็นปุ๋ยอีกแบบหนึ่งครับ ปุ๋ยชั้นยอด นี่ครับ ตักออกก่อน เพราะว่ามันฉีดบ่ได้ครับ จะไปตันหัวฉีด ผมเลยตักออก พอเราแช่แล้วครับ น้ำมันจะใสครับ จะเป็นการไล่เพลี้ยให้ออกจากพริกเฮา เห็นใบหงิกใบเหลืองครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่พวกยาเคมียากครับ มันมีอยู่บ้านอยู่แล้วครับ บ้านอยู่เฮือนเฮามีทุกบ้านครับ ขี้เถ้าถ่าน นี่ครับ พอเฮาได้นำแล้ว ผมจะตักใส่ถังพ่นครับ พริกผมมันใบเหลืองครับ ใบเหลืองใบหงิก แก้ปัญหานี้ได้ 100% ครับ บ่ได้ใช้พวกยาเคมีเลยครับ บ่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ มาชมวิธีการฉีดกันเลยครับ นี่ครับ คือปัญหาส่ำนี้ แค่นี้บ่มีปัญหาแล้วครับ เฮาฉีดน้ำขี้เถ้าถ่านใส่อย่างเดียว บ่ได้ใส่อย่างอื่นหรอกครับ ใส่เท่านี้ก็พอแล้วครับ ฉีดให้มันเปียกชุ่ม คือก็ได้ผลแล้วครับ พวกเพลี้ยพวกมดนี่บ่มาใกล้อีกแล้วครับ แล้วก็บ่เป็นผลเสียต่อพริกเฮาครับ ดอกผลบ่ร่วงหล่นครับ เร่งฮากของพริกนำครับ ให้ฮากเดินดี แล้วก็พริกมันจะงามเขียวครับ สำหรับน้ำเถ้าถ่านนี่ก็คือมีประโยชน์หลายอย่างครับ แม้แต่มะเขือก็ฉีดได้ครับ เพราะว่ามะเขือมันเป็นใบจุดใบเหลือง เฮาก็ฉีดได้ครับ เพราะคือมะเขือนี่มันก็เป็นใบเหลืองคือกันครับ มันเป็นทั้งยาพวกไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไล่หนอนครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในโตนำกันครับ ในคราวเดียวกัน คือขี้เถ้าถ่านนั่น เฮาปลูกต้นไม้ใส่ตรงที่เฮาสุมไฟครับ ที่มันมีขี้เถ้า มันก็งามครับ งามกว่าหม่องที่บ่มีขี้เถ้าครับ ก็เลยเป็นผลดีต่อพืชผักครับ ขี้เถ้าถ่าน ผมก็เลยอยากบอกพี่น้องให้ลองเอามาใช้เบิ่งครับ ประโยชน์เหลือหลายครับ บ่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียวครับ มีกันทุกบ้านครับ ทุกครัวเรือนต้องมีขี้เถ้าถ่านครับ ของดีที่หาได้ง่าย ประโยชน์เหลือหลายครับ ถ้าพี่น้องอยากให้บักพริกมะเขือดกงาม ให้พี่น้องหาขี้เถ้าถ่านมาแช่น้ำ แล้วก็มาฉีดพ่นได้เลยครับ ปัญหาพริกเขือใบเหลืองจะหมดไปครับ นี่ครับ บักพริกครับ ดกครับ หลังจากที่ผมฉีดน้ำขี้เถ้าถ่านไปแล้ว พริกกะดก ห่อบักพริกครับ ดกพร้อม เขียวพร้อมครับ เวลาฉีดเนี่ย เฮาฉีดตอนเช้าก็ได้ครับ ตอนแลงก็ได้ แล้วแต่พี่น้องถนัด แต่ว่าตอนกลางวันอย่าฉีดครับ เพราะมันร้อนครับ ให้ฉีดตอนเช้ากับตอนแลงครับ นี่ครับ บักพริกดกดีคือกันครับ แค่น้ำขี้เถ้าถ่านมันก็ได้ผลแล้วครับ คือขี้เถ้าถ่านที่เฮาเอาน้ำมันบ่เบิดแล้ว เฮาก็เอามาหดเหง้าของต้นพริกก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เพิ่มปุ๋ยให้มันอีกครับ นี่ ปุ๋ยดีอีกแบบหนึ่ง แบบบ่ได้เสียเงินซื้อครับ นี่ครับ ทำให้พริกเขียวงามครับ ประโยชน์ของมัน คือจากขี้เถ้าที่เฮาแช่น้ำไป คือผมจะเทใส่ต้นที่มันเหลืองๆ นี่ครับ เทน้ำขี้เถ้านะครับ นี่ครับ ใส่เลยครับ ป้องกันพวกมด พวกเพลี้ยบ่มาใกล้ครับ ดีที่สุดครับ สำหรับขี้เถ้าถ่าน พี่น้องลองใส่เบิ่งเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ